สวัสดีนะครับเราคนดูทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่น Tournament โดยที่จะเป็น 1v1 ทั้ง 8 คู่กันนะครับ โดยที่ผมนั้นจะเลือกอวตารเป็นซอสวาด และผมเลือกโหมดยากสุด ในครั้งนี้เราก็จะเล่น Tournament ที่สุดโหดที่สุดและน่าจดจำที่สุดในโลก Stick War Legacy เรามาเริ่มคู่แรกกันด้วยผมกับเซนนักสเก็ตบอร์ด โดยที่เริ่มเกมมาเซนก็บ่นอะไรไม่รู้ และผมก็ได้ทำการเตรียมยักษ์หลายล้านตัวเพื่อที่จะถล่ม หลังจากไม่นานนะครับ ยักษ์ก็โผล่มาแล้วครับ ยักษ์อะไร ยักษ์ skin ระเบิด ซึ่งเป็นยักษ์ที่ถือว่า skin ที่โหดที่สุดและน่ากลัวที่สุดนะครับ และยักษ์กำลังเดินไปโดยที่ฝั่งผมได้ทำการควบคุม ยักษ์ที่จะโจมตีแรงมากขึ้น ครั้งนี้ยักษ์เดินไปเพื่อที่จะไปทำลายฐานศัตรูเพื่อที่จะได้รับชัยชนะกลับมา โดยที่ระหว่างที่เขาเดินนะครับ เขาก็รอยักษ์ตนอื่นกำลังเดินมาเช่นกัน โดยที่เขาได้ทำการพบศัตรูแล้วครับศัตรูทำการบุกโจมตียักษ์ ไปครั้งเดียวล้มกันหลายตัว แล้วก็ระเบิด กันเรียงตัวเลย โอ้โห โคตรดุจริงๆยักษ์ skin ระเบิดเนี่ย หลังจากที่ยักษ์ skin ระเบิดบุกได้ไม่นาน ก็เริ่มมีศัตรูที่จะขัดขวางมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายเขาก็ขัดขวางไม่ได้ จนโดนโจมตีที่ฐานนะครับ แม้จะโดนอาชินอนจากในปราสาทยิง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถขัดขวางและสร้าง damage มากพอ จนทำให้มีสปาร์ต้าในการบุกที่จะมาขัดขวางนะครับเธอขัดขวางได้ไม่สุด เพราะว่าเขามีคนเดียว และยักษ์มี3ตัวแล้ว ทำให้การที่จะขัดขวางยักษ์ทั้ง3ตัวนั้นยากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ครั้งนี้นั้น เขาก็ได้ทำการเรียกกำลังพลสำรองแล้วครับ แต่กำลังพลสำรองก็ยังไม่ออกมา และบัดนี้กำลังพลสำรองได้มาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าฐานได้ทำการใกล้ที่จะแตกแล้วครับ และฝ่ายชนะก็คือฝ่ายของแมทเองนะครับ เอาล่ะผมจะขอสัมภาษณ์คุณชนะครับ คุณชนะรู้สึกยังไงที่ชนะครับ โยกุโซวาตาชิโนโซลุโซไซตี้ โซโดยที่คู่ต่อไปที่มันจะต้องต่อสู้นั้นก็คือวินมอเตอร์ไซค์ โดยที่เริ่มมาไม่พูดพร่ำทำเพลงมากผมก็ได้ทำการควบคุมเพื่อที่จะขุดทองให้ไวมากขึ้น ที่จะได้กำลังพล ให้ได้เยอะๆ โดยที่ผมนั้นได้ทำการเตรียมซ้อมวาด2คน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ศัตรูบุกได้ โดยที่ครั้งนี้นั้นไม่มีศัตรูบุกเลย แล้วผมก็ทำการเตรียมตั้งรับอย่างเดียว โดยที่หลังจากที่ผมได้ทำการฟาร์มเมื่อนานนั้นก็ได้ทำการบุก โดยที่ผมนั้นได้ทำการใช้ทองทั้งหมดเพื่อไปซื้อยักษ์ระเบิดในตำนาน ทำให้ ฝ่ายผมนั้นได้เปรียบเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็แพ้ก็ว่าเรามีสักหวากับ2ตัว แต่ครั้งนี้ศัตรูก็มีมากเกินไปนั่นเอง ทำให้ผมนั้นได้ทำการเตรียมยักษ์ระเบิดทำให้ข่มขวัญศัตรูได้ โดยที่หลังจากยักษ์สักพักนะครับ อยู่ๆเขาก็ได้ทำการทำให้นักดาบได้ทำการบ้าบิ่นมากขึ้นนะครับ ทำให้ผมนั้นได้ทำการต้องหลบเพื่อที่จะฟันกับมัน แต่สุดท้ายศัตรูก็หนีกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเจอยักษ์ของเราไปกลัวหัวหดขี้หดตดหาย เฮ้ยทำให้เราได้ทำการได้เปรียบแล้วครับ เพราะว่ามียักษ์แบกอยู่ด้านหลังทำให้ศัตรูนั้น เกรงกลัว โดยที่เราได้ทำการไล่ศัตรูไปที่ป้อมปราการนะครับ โดยที่เราได้ทำการโจมตีฐาน แล้วผมก็ได้ทำการควบคุมยักษ์ทำให้โจมตีแรงมากขึ้นนะครับ แต่ฐานของฝั่งศัตรูก็มีติดไฟก็คือถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆเราก็จะแบบติด damage นะครับ แล้วเขาก็เรียกกำลังเสริมมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นซอมบี้นะครับ ลักก็เกิดการระเบิดจนทำให้เขานั้นไม่เหลืออะไรที่จะตอบโต้หรือสู้กับเราได้แล้วครับทำให้เรานั้นเป็นฝ่ายชนะแบบ easy เลยนะครับ โดยที่คู่ต่อไปที่เราจะสู้นะครับก็คือ d e s f a c หรือชาวล็อกนะครับ โดยที่ด่านนี้จะแปลกหน่อยก็คือเราจะได้ตัวขุด 14 ตัว แล้วเขาทองจำนวนมากตรงกลางนะครับทำให้เรานั้นจำเป็นต้องแยกทองจากศัตรูอีกฝ่าย โดยที่ศัตรูอีกฝ่ายก็ใช้ skin ซอมบี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เขาตายก็จะมีซอมบี้มาเสริมทัพด้วย ทำให้เรานั้นก็ทำการเสียเวลาค่อนข้างมากกับจุดตรงนี้ แต่สุดท้ายเราก็สามารถชนะเนื่องจากเราได้ทำการอัปเกรดอาวุธดาบนะครับ ทำให้เรานั้นสามารถชนะเขาได้แบบง่ายดายโดยที่เราได้ทำการไล่เก็บ เหล่านักขุดทีละตัวทีละตัว แต่เขาก็หนีกลับบ้านนะครับทำให้เรานั้น สู้อย่างยากลำบากเลยครับ แต่เขาก็กลับออกมาจากป้อมปราการ แล้วเราก็เรียกนักดาบกลับมาเพื่อเป็นกำลังเสริมนะครับทำให้เรานั้นได้ทำการต่อสู้กันอีกรอบนะครับ แต่เขาก็หนีกลับบ้านไปฟ้องแม่แล้วนะครับ หลังจากที่ต่อสู้ไปมานะครับยักษ์ก็ได้โหมมาแล้วนะครับ ทำให้ ฝั่งเราได้ทำการได้เปรียบคือว่าเรามียักษ์ระเบิด และยักษ์ได้ทำการระเบิดตู้มครั้งเดียว หายกันเกือบหมดแล้วครับ แล้วยักษ์ของเราได้ทำการบุกเข้าไปเพื่อที่จะทำลายฐาน แต่หลังจากที่เราได้ทำการทำลายฐานไปสักครั้งนะครับ เหล่าศัตรูซอมบี้นับร้อยตัวได้ทำการ ออกมาเป็นกำลังเสริมให้กับฝั่งศัตรูนะครับ แต่ก็ไม่สะทกสะท้านให้กับฝั่งเรามากนัก ทำให้เราได้ทำการทำลายฐานต่อไปแม้จะมีซอมบี้ยักษ์อยู่ตรงหน้า และเราก็ชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเป็นคู่สุดท้ายแล้ว คู่สุดท้ายระหว่าง ผมกับราชาแฮกเกอร์ EXE โคตรน่ากลัว โดยที่เริ่มต้นมาแล้วก็การเสกเหล่าฐานทัพนะครับ แล้วเราก็เสกยักษ์นะครับ ก็คือผมได้ทำการเสกนักขุดจำนวนมากเพื่อที่จะได้ยักษ์ไวๆ และเราก็ได้ทำการ รีบทำลายตรงรั้วหินนะครับ เพื่อที่จะเราได้ทำการจบเกมไวๆนะครับในครั้งนี้ ผมก็ได้ทำการเตรียมการเป็นอย่างดีพร้อมกับอุปกรณ์เสริม และเราก็ได้ทำการดูฝั่งศัตรูเล็กน้อยนะครับ ซึ่งฝั่งศัตรูเนี่ยก็มีตัวใหญ่และตัวเล็กทั้งใส่หลาย skin ในตัวเดียวนะครับทำให้มันยากที่จะชนะได้ครับ เพราะว่าศัตรูมีหลากหลายรูปแบบมาก หลังจากที่เราทำลายรั้วหินแล้วครับเราได้ทำการบุกเข้าไปที่จะโจมตี แต่ศัตรูเขามีธนูน้ำแข็งนะครับทำให้เราตัวเล็กตัวน้อยได้ทำการพลาดท่าพ่ายแพ้ โดยที่มีซอมบี้อยู่ตรงหน้า และนักขุดที่ตามไปขุดฐานยันศัตรูนะครับ ในขณะนี้ยักษ์ของเราได้ทำการเดินไปเพื่อที่จะทำลายฐานแบบที่เราเคยทำในด่านหลายด่านที่แล้ว แต่ครั้งนี้มันแปลกหน่อยก็คือ ยักษ์ของเราตายแล้วหนึ่งตัวนะครับ โดยที่เหลือแค่เรากับยักษ์หนึ่งตัว แต่ก็ไม่สะทกสะท้านที่จะทำลายได้ครับ แต่พอทำลายสักพักแล้ว ยักษ์ของเราก็ระเบิดไปอีกตัวนะครับทำให้เรานั้นไม่เหลืออะไรแล้ว นอกจากสปาร์ตาที่โดนแช่แข็งไม่ใช่เพราะเขาคือราชาแฮกเกอร์ทำให้เราได้การพลาดท่าอย่างง่ายดายเพราะว่าเขาเป็นธนูน้ำแข็งที่แช่แข็งโดยที่หลังจากที่เราได้ทำการสูญเสียรายญาตินะครับ ยักษ์ของเราก็ได้การบุกทะลวงจากกองทัพพวกนั้นมา แต่ทว่ากองทัพพวกนั้นก็มีแข็งแกร่งมาก เพราะว่ามีการโจมตีที่หลากหลายรูปแบบและแรงเกินทำให้ฝั่งของเรานะครับ ได้ทำการเสียเปรียบอยู่มากเลยครับทำให้เราได้ทำการเสียยักษ์อีกตัวไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สะทกสะท้านกลัวผมได้ทำการใส่ยักษ์เตรียมเผื่อไว้แล้วทำให้เราศัตรูนะครับ วิ่งหนีหางจึกตูเลยนะครับ แต่ก็ไม่วายนะครับที่เรานั้นทำการบุกต่อนะครับ และตอนนี้ยักษ์ของเรานะครับมันโจมตีฐานหนึ่งทีนะครับ แต่ว่ามันกลับเรียกสิ่งในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ก็คือบอสในด่านสุดท้ายของ Story Mode นะครับทำให้เราได้การโจมตีอย่างยากลำบากก็ว่าเขาตีแรงมากจนถึง 500 damage เลยครับทำให้ยักษ์เราตายโหง และฮารุเราก็การยิงเพื่อจะสกัดกั้นนะครับ แต่เขาก็ได้การโจมตีครั้งเดียว ไม่โดนเพราะผมหลบได้ แต่ว่ามันดันมีทัพเสริมนะครับ ซึ่งทำให้เรานะครับการที่จะขัดขวางการโจมตีของพวกนั้นได้ครับอย่างยากลำบาก เพราะว่าพวกนั้นนั้นไม่ได้มีคนเดียว แต่มีถึง 3 ตัวซอมบี้ นักธนูยิงไว และบอสยักษ์ หลังจากที่นักขุดของเราได้การถ่วงเวลาให้พวกนั้นสักพักนะครับ ยักษ์ของเราก็ได้ทำการโผล่มาแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักทำให้เราได้ทำการไม่เหลืออะไรแล้วครับ เราไม่เหลืออะไรแล้ว โดยที่นักดาบของเราได้การถ่วงเวลาคือจะไปต่อฆ่าอาชิดอนนะครับ แต่ว่าเราก็ถูกขัดขวางทำให้ยักษ์ฝั่งนั้นคือการเลือกโจมตีฐานของเรานะครับ โดยที่การโจมตีไม่กี่แจกวินาทีนะครับ ก็ทำให้เราได้กันถึงคราวที่จะพ่ายแพ้แล้วครับ และเราก็พ่ายแพ้แล้วครับ นี่คือการพ่ายแพ้ครั้งแรกของแมทนะครับทำให้เขานั้นที่ใช้ pay to win ที่จะชนะราชาแฮกเกอร์ EXE ให้ได้ โดยที่ครั้งนี้เราการเตรียมยักษ์มาหลายตัวนะครับ คือที่จะถล่มเราพวกนั้น โดยที่เราไม่ให้เสียท่า เจ้าบอสยักษ์นะครับ โดยที่เราทำการโจมตีฐานนะครับพร้อมกับพ่อมดที่ทำการออกมาทำไมก็ไม่รู้ และเราก็ได้ทำการโจมตีคือจะเรียกบอสยักษ์ออกมา และใช่ครับบอสยักษ์เขาก็โผล่มาแล้วนะครับ เขาโผล่มาแล้ว เขาโจมตีครั้งเดียวระเบิดเลยครับ ทำให้ยักษ์ของเราได้ทำการตายไปแล้วนะครับ ใช่ แล้วเราก็ได้ทำการ พุ่งเข้าไป และใช่แล้วหลังจากที่เราโจมตีไม่นานยักษ์ของเราก็ตายแล้วนะครับ ใช่แล้วพ่อมดของเราก็ตายไปแล้วด้วยครับโดยยักษ์ทัพเสริมก็มาแล้วครับ มาเพื่อที่จะวัดประลองกับไอ้หมอนี่ โดยที่การโจมตีของเขาเป็นการสร้างผลกระทบใหญ่หลวงให้กับไอ้หมอนั่น แต่หมอนั่นก็เป็นสะทกสะท้านพบกับมาโจมตีอาชิดอนของเรา หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการพยายามถ่วงเวลาทุกวิถีนะครับแล้วผมก็ได้ทำการใช้พลังของเปทูวินอาเลเซอร์จากฐานทัพเพื่อที่จะฆ่าบอสยักษ์ได้แล้วครับแต่เป็นศัตรูหนีกระเจิง หลังจากนั้นไม่นานศัตรูก็ได้ทำการบุกเพื่อที่จะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมได้ทำการเสก ราชายักษ์กิฟฟิน โดยที่เราเรียกราชายักษ์กิฟฟิน หลังจากที่ศัตรูได้ทำการบุกที่จะทำลายฐานของผมต่อนะครับ และแต่ศัตรูก็พยายามที่จะสู้กับผมต่อ แต่ว่าราชายักษ์กิฟฟินก็นำชัยชนะให้กับเรากลับมาแต่เวลาผมได้ทำการชนะราชาแฮกเกอร์ EXE ได้ โดยที่ผมนั้นได้มงกุฎยากสุดแล้วนะครับ ให้ผมนั้นเริ่มการเป็นฝ่ายชนะของ tournament นี้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมนะครับ กับ การรายการ tournament นี้นะครับ แล้วผมบอกว่าจะรับชมครั้งใหม่ในครั้งหน้านะครับ แล้วเจอกัน โอ้ลืมสัมภาษณ์เลย คุณรู้สึกยังไงครับกับการชนะราชาแฮกเกอร์ EXE ฟูลเบอยู่แล้วอยู่แล้ว ฮะอย่าไปกดเล่น